พี่น้อง จักจั่นพี่น้องจักจั่น
มาผิด
สาวอีสาน
คือน่ะ
ไปซื้อจักจั่นมาพี่น้องถุงละ 20 บาทเนาะ
โอ้ ยหลาย
จักจั่นมาจากจันทบุรีเนาะพี่น้อง สาวอีสานซื้อมาถุงละ20 บาท
เออ
ทั้งเบิด100เนาะพี่น้องอยู่นี่
อ่า
จักจั่นจากจันทบุรีพี่น้องมันจะตัวงามสดๆเนาะ สาวอีสานเนาะสิมาก้อย ก้อยใส่บักม่วงพี่น้อง ใหม่ๆสดๆพี่น้องมีตัวงามบ้านเฮาหากินยากล่ะซุมื้อ แต่ว่าอยู่ทางจันทน์ยังหลายอยู่เนาะ จังหวัดจันทน์พี่น้องยังมีหลายอยู่ นี่สดๆพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเคยกินมาเนาะจักจั่นเนาะ จักจั่นสดๆพี่น้องก้อย ก้อยใส่บักม่วงเนาะป่นก็ได้เนาะพี่น้อง ป่นจักจั่น เดี๋ยวสาวอีสานเราสิก้อยสดๆสู่กินพี่น้องมื้อนี้เข้ามาติดตามเด้อเข้ามา
วางลงไปแล้ว
ติดตามเข้ามาเบิ่ง
สุดท้าย
จ้าเรียบร้อยแล้ว สาวอีสานสิก้อยจักจั่นพี่น้อง
แม่นสิก้อยซุยให้หนุ่มกิน
แต่กันนะตัวจักจั่น
นี่อีมาลี
ตัวไหนคือห้องม่วนแท้
เอ๊ะผุนอยู่ในเออ อืม
นี่บ่
เออ นี่ก็ห้อง
เอ้า
เสียงจัง
อันน้องบ่ได้ยินเสียงจักจั่นมาแล้วบาดนี้
เออเมื่อกี้เพิ่นอยากออกข้างนอก
<laughs> เสียงหยังน้อว่าซั่นว่า
<laughs>
มะลิ
มาลีลา
น้องมะลิได้ยินเสียงจักจั่น
โอ้ผุนหาทางหลังละผุน โอ้ห้องดีคัก
พี่น้องมันห้องดีจักจั่น
เอ้ยห้องดีคักนะ ห้องดีคัก
Los belbelicos cantan.
Con suspiros de amor.
หากินยากคืออย่างนี้อาหารชั้นสูงนี่จักจั่นนี่เนาะ
โยนปลายใหม่ได้พี่น้อง
มันหากินง่ายๆเด้อนี่
อ่ะสาวอีสานสิไปเฮ็ดก่อนบาดนี้
เริ่มลงมือแล้วพี่น้องบ้าน สาวอีสานลงมือแล้ว ลงมือแล้วก้อยใส่บักม่วงนะพี่น้อง
เมืองน้อย
ก้อยใส่บักม่วงหน่อย
เดี๋ยวค่ะ พอแล้วเดี๋ยวมันเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอะไรก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง ตำบักม่วงใส่กับพริกเนาะพี่น้อง ตำ พริกก็ใส่มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ตามใจเลยพี่น้องพริกเนาะ ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ หรือใส่ตามอายุก็ได้ เอาจักจั่นลงพี่น้องไป
ใส่เลยนะ
จักจั่น จักจั่นสดๆเนาะพี่น้อง จักจั่นสดๆใส่เลย ตัวนี้ละเรียบร้อยพี่น้องเนาะง่ายๆเนาะ
หอมมันพี่น้อง
ตำจักจั่นก็ว่าได้เนาะ ตำจักจั่นก้อยจักจั่นเนาะ ใส่ข้าวคั่วพี่น้องขั้นตอนต่อไปคือข้าวคั่วเนาะ ข้าวเหนียวคั่ว
รสดี
ใส่ผงชูรส รสหลายๆแซ่บหลายคือข้าวหวานบ่
ปลาร้าต้ม
ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าต้มเนาะ
ใส่สด
ตำนี่พี่น้อง ง่ายๆเนาะ น้ำปลาร้าน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องใส่บักม่วง ท่านี้ก็แซ่บพี่น้องเนาะจักจั่นมันแซ่บอยู่แล้ว พี่น้องเรียบร้อยแล้วก้อยจักจั่นเนาะนี่ละแซ่บนี่แซ่บนี่คุยรสนี่ แก้วจักจั่นเรียบร้อยพี่น้อง
ตำเจียวจักจั่น
พอดีกินเนาะเฮ็ดหลายกินบ่เบิดเนาะ นะพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องนี่
เรียบร้อยสาวอีสานเฮ็ด
ก้อยจักจั่น ก้อยจักจั่นพี่น้อง
ฝีมือสาวอีสาน
กับแกงขี้เหล็กพี่น้อง
เอาซ่อนไข่เด้ไอ้หนุ่ม
แกงขี้เหล็กใส่หนัง นะ แกงขี้เหล็กใส่หนังเนาะ ตอนเที่ยงๆนะพี่น้อง ตอนเที่ยงๆซ้ำนี่ละ มากินน้ำกัน ลองมันก้อยจักจั่นสาวอีสานมันเป็นตะเผ็ดพี่น้องใส่บักพริกหลายหลาย
ไอ้หนุ่มมักเผ็ดเนาะ
เอาข้ามเขาไหมเนี่ยปั้นไปฮะ
โอ้กินบ่นี่พาน้องเล่น
เบิดปั้นนี่พามาน้องไปเรียนวัดแล้ว
พาน้องไปเห็นว่า
ผู้สอบเพิ่นพาว่าเนาะ หามาพี่น้องบ้าง
ให้ลองเบิ่งพี่น้องมาสิแซ่บส่ำใด
เบิดปั้นนี่พาน้องไปเล่นวัดเพิ่นว่า
สุดยอดเลยของป่า
ของป่าพี่น้องอาหารชั้นสูงเนาะ สูงน้องฟ้าพุ่นนะพี่น้องเนาะ
กับอันนี้พ่อ
<laughs> จักจั่นเนาะ
สุดยอด แซ่บคัก อันนี้แม่จะไม่กินเด็กอันนุ่มบ่เนี่ย
เผ็ดแซ่บด้วยพี่น้อง
อันนี้ก็แกงผักขี้เหล็กอันนุ่ม
จักจั่นมันออกข้าวๆเนาะ แซ่บพี่น้อง จักจั่น มันบ่ผิดพยาธิพี่น้อง
กินกับใบงาม
แซ่บแซ่บแซ่บ เข้ากันกับผักกระโดนน้ำพี่น้องบ้าน ผักกระโดนน้ำเนาะ
เสีย
เอาลาบปลาก้อยปลาผักกระโดนน้ำแซ่บ
แซ่บพอ คุยเอาเลยปะ
แซ่บแซ่บ
เนี่ยมันแซ่บ แซ่บครับ
จักจั่นจากจันทบุรีพี่น้องเนาะ บ้านเฮาบ่ค่อยมีพี่น้อง
ครับพี่น้อง มากินน้ำสาวอีสาน
คุยคำยังไงเบิดนี้จากเจ้าชะนอม <laughs> ครับครับ
ผักจองๆกับแซ่บ เห็นจังแซ่บ
พอดีกินแต่ซ้ำเนี่ย
มันคือปลาแซ่บครับ
ขอกันข้างพ่อกระโดดน้ำ แจกครับขอบคุณเด้อผู้เอามาจากจันทบุรีเนาะ ขอบคุณแม่ค้าเด้อจะมาให้ ลุงก็สาวอีสานแซ่บๆเนาะ เฮ็ดคลิปไม่พ่อแม่มั่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
พ่อแม่น้อง
<laughs>
ไอ้หนุ่มเดียวแล้ว
แซ่บหลายเลียนพันกัน เฮ็ดคลิปไม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ให้กำลังใจสาวอีสานด้วยพี่น้อง
ถุงนั้นปนอีกเนาะ แซ่บ
ขอบคุณพี่น้องเด้อ แม่กำลังใจสาวอีสาน
ยังไม่ติดตามยังเนาะ
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ
ลมพี่น้อง
น้องสาวอีสาน
ลมหนาว
เพชรยูรินเนี่ยบ้าง